บอสโจยมนิลฟาดเดือด นางกะเป็นเด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่ง คาแรคเตอร์บ่ได้ถูกวางให้ดื้อ กะขอโทษอาจารย์ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง ล่าสุดบอสโจฟาดเดือดนะคะ โพสต์อยู่ในเฟซบุ๊กส่วนโตค่ะ หนุ่มโจยมนิลนะคะ เป็นจังไดนั่นมาฟังกันค่ะพี่น้อง ล่าสุดพี่น้อง บอสโจโพสต์ว่าจังซี่ล่ะค่ะ ทัวร์หรือ FC ไม่ต้องไปว่าให้ อ.จุดเพิ่นเด้อ อ.จุดเพิ่นอาจจะมองในมุมของ อ.จุด ซึ่งเป็นคนแต่ง ผมจะขอพูดในมุมของผม อ.จุดว่าบ่ผ่าน เราก็น้อมรับครับ แต่ผมจะพูดในมิติความเป็นอุ๋งอิ๋ง นางขอร้องเพลงนี้ ลูกผมอยากร้องเพลงนี้มากครับ ผมก็เลยโอเคโอเคลูก แต่คาแรคเตอร์สิให้ดื้อทะลึ่ง นางเฮ็ดบ่ได้ปานใดครับ เพราะบ่แม่นโตตนนาง และผมก็ไม่ได้วางให้ลูกเป็นคนแบบดื้อๆ ครับ ผมเข้าใจอาจารย์ในสิ่งที่ อ.จุดอยากเห็น ซึ่งมันอาจจะบ่ผ่านในสายตา อ.จุด หรือ อ.จุดคิดว่าท่าเต้นบ่เข้ากับเพลง อ.จุดแต่ง ซึ่งนางก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง คาแรคเตอร์บ่ได้ถูกวางไว้ให้ดื้อ กะขอโทษอาจารย์กับสิ่งที่ อ.จุดอยากเห็นครับ แต่นางอยากร้องเพลง อ.จุดมาก และผมต้องขอบคุณ อ.จุด ส.จุด ที่แต่งเพลงดีๆ มาให้พวกเราร้อง และเป็นเพลงดังทั่วบ้านทั่วเมือง เคารพและศรัทธาในงานเพลง อ.จุด ส.จุด สัญลักษณ์ดอนศรีค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ บอสโจเพิ่นโพสต์ลงแบบนี้เกิดอีหยังขึ้นเนาะ หลายคนก็สิได้ติดตามและก็สิฮู้แล้วเนาะค่ะ ว่าเกิดหยังขึ้นพี่น้อง หลังจากที่บอสโจโพสต์ลงจังซี่แล้วเนาะค่ะเนาะ ชาวเน็ต FC นะคะ เพิ่นกะหลั่งไหลล่ะค่ะพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์นะคะ หลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์ว่าจังไดนั่น พี่น้องมาฟังพร้อมกันเลยจ้า คอมเมนต์แรกเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่า ผมก็ว่าจริงอย่างที่เขาพูดนะครับ น้องไม่เหมาะเพลงแบบนี้ อย่าร้องเลย ให้คนอื่นร้องเถอะ ร้องเล่นน่ะได้ แต่เอาจริงไม่ได้ น้องเหมาะแนวหมอลำมากกว่า ร้องหมอลำคนก็ชอบ ไม่จำเป็นต้องเอาเพลงแบบนี้มาร้อง คนจะดังเพลงไหนก็ดัง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเป็นแบบอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ เบิ่งบ่เคยเบื่อเลย นางน่ารักได้ตลอดเวลา ได้ใจข่อยคักๆ บอสโจนี่แหละของแท้ โจยมนิลชนะเลิศ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ผมไม่ชอบคำว่าเคียวนี่แหละ มันไม่น่าออกมาจากปากคนที่คำนำหน้าว่าอาจารย์ ว่าซั่นค่ะ เพิ่นก็บอกว่าจริงครับ น้องไม่ใช่คนสไตล์นั้น อ.จุดก็คาดหวังเกิน ว่าซั่นค่ะพี่น้องนะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เพิ่นบอกว่า เขาเอาเพลงอาจารย์มาร้องก็บุญแล้วครับ FC ว่าซั่นค่ะ พ่อโจต้องปกป้องลูกสาวแบบนี้ล่ะครับ ถูกแล้ว อย่าไปให้ค่าที่จะมาทำให้ลูกสาวเราเสีย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ถามว่า เพลงอะไรคะ ตกข่าว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง จะต้องให้น้องเขาทะลึ่งขนาดไหน เต้นแหกแข้งแหกขาแหกเอวเด้ง หรือยักย้ายส่ายนมใช่ไหม ผมเป็นคนภาคเหนือตอนล่าง แต่ผมชอบดูหมอลำ ซึ่งก็ดูน้องมาตลอด ชอบดูเพราะน้องเป็นน้อง ดูที่ที่น้องเป็นน้องสิครับ ใช่ครับ ทุกเพลงน้องร้องด้วยความจริงใจ ไม่เสแสร้ง จะให้ไปทำสะดีดสะดิ้งไม่ใช่ตัวเอง น้องไม่ทำหรอก ว่าซั่นค่ะ แม่นอยู่ อุ๋งอิ๋งลาวก็มาในสไตล์เนาะค่ะเนาะ หมอลำน้องเป็นคนที่ไม่ดื้อนะแม่ค่ะ เพิ่นร้องเพลงใดก็ม่วนเนาะ คันอันใดที่บ่แม่นแนวของลาวก็อย่าให้ลาวร้องเถาะเนาะค่ะเนาะ FC ชาวเน็ตเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์หลาย คอมเมนต์ส่ำนี้ก็ยังบ่พอ บ่จบเด้พี่น้อง ยังมีต่อค่ะ มาฟังกันต่อค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่รังแกเด็กสอนให้คนเคียวเปิดสอนให้ลูกศิษย์เจ้าโลด ว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายคนก็ถามเข้ามาบอกว่า เพลงหยัง เพลงหยัง แท็กแน่ ว่าซั่นค่ะ เพิ่นก็เข้ามาตอบบอกว่า เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ว่าซั่น เพลงนี้ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกคนหนึ่งก็มาคอมเมนต์ต่อค่ะ เพิ่นบอกว่า ไม่ชอบเพลงนี้ ไม่อยากฟังมาแต่แรก ดันมาเจอเคียวอีก ไม่ตัดออก ยังอยากจะร้อง พ่อเห็นทีต้องลาสัก 2-3 อาทิตย์ดูมวยก่อนจะจุดๆๆ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ร้องในแบบฉบับของใครของมัน ไม่น่ามาว่าน้องเลย งั้นต่อไปก็ไม่ต้องเอาเพลงนี้มาร้อง ให้คนที่เขาร้องแหกแข้งแหกขาร้องเลยค่ะ คาแรคเตอร์คนเราไม่เหมือนกันค่ะ กรุณาทำความเข้าใจใหม่ด้วยนะ นะคะ FC เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะ ต่อค่ะพี่น้อง คอมเมนต์นี่เพิ่นบอกว่า สรุปลาวเป็นครูแต่งเพลง หรือครูเต้น ไผรู้บอกแหน่ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แม่นความบอสจ้า จารย์ชอบเด้งๆ เด้าๆ ก็เลือกเบิ่งคนที่เต้นถึกใจจารย์เด้อ ฮิฮิฮิ อีหล่าเต้นแค่นี้คือถึกใจพ่อแม่ FC หล่าแล้ว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง หัวอกคนเป็นพ่อย่อมปกป้องลูกเสมอ ขอบคุณบอสโจมากค่ะ บอสสุดยอดจ้า นางก็เป็นของนางแบบนี้แหละเด้อ พ่อต้องปกป้องลูกสาวแบบนี้แหละค่ะ คุณพ่อโจ สุดยอดมากๆ น้องคือน่ารักของน้องอยู่แล้วค่ะ รักความเป็นตัวตนของอุ๋งอิ๋ง การแข่งแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดา บางคนก็เข้ามาบอกว่าตกข่าวอีกแล้ว เราตั้งแต่วุ่นวายกับน้ำท่วมเพิ่งมาติดตาม ว่าซั่นค่ะพี่น้อง จังใดก็ติดตามต่อไปเนาะค่ะเนาะ อัปเดตข่าวสาร อย่าลืมกดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลเด้อ สิได้ติดตามข่าวสารอัปเดตเด้อค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อค่ะทุกคน บอสโจมีวุฒิภาวะสูงมาก ชี้แจงอย่างสุภาพแต่บาดลึก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ลูกสาวผมร้องและแสดงออกบนเวทีแบบทุกวันนี้ผมก็พอใจแล้ว อ.จุดไม่ต้องแนะนำให้ลูกสาวผมเพิ่มความเคียวเข้าไปอีกหรอก มันไม่ใช่สไตล์อุ๋งอิ๋ง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บอสโจตอบกลับใช้คำพูดเหน็บนิ่มๆ แบบผู้ดีเจ็บและจุก ว่าซั่นค่ะ บอสโจสุดยอดมาก กำลังใจพ่อลูกครับ นี่แหละค่ะพี่น้อง FC เพิ่นกะเข้ามาถืกใจบอสโจนะคะเนาะ ฝั่งอันทาง อ.จุดนี่นะคะเนาะ อันก็อยากให้ไปหาเนาะค่ะ ทาง FC กับชาวเน็ตก็อยากให้ไปหานักเต้น หรือว่านักร้องสไตล์ที่ อ.จุดอยากได้เด้อ แต่ไม่ใช่อุ๋งอิ๋ง ว่าซั่นค่ะพี่น้องนะคะ FC คนต่อมาบอกว่า บ่งบอกถึงวุฒิภาวะจริงที่ใช้คำว่าเคียวกับเด็กคนหนึ่ง ว่าซั่น อีหล่าเลือกเพลงมาร้องก็ดีแล้วจ้า จงภูมิใจที่เด็กสมัยนี้ยังร้องเพลงคุณได้ ให้อาจารย์ตั้มกะสุดยอดแล้วครับ ดังทุกเพลงอยู่แล้ว อาจารย์คู่บุญ เพิ่นว่า พ่อแม่สุดยอดมาก ใครมาทำอะไรอุ๋งอิ๋งไม่ได้นะจ๊ะ บอกให้ บุคลิกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพิ่นว่า แม่นอยู่เด้อค่ะพี่น้องเนาะ สุดยอดบอสโจนิ่มๆ แต่แสบเข้ากระดูกเลยทีเดียว เพิ่นว่านะคะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง คอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์นะคะ หลังบอสโจนะคะ โพสต์เดือดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เหน็บแบบว่าเจ็บบาดลึกค่ะเนาะ เพิ่นสิให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปร้องเพลงที่ไม่ใช่สไตล์น้อง มันก็ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันออกมามันก็อาจสิแบบว่าก็สิม่วนอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นโตน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเนาะ ก็สิแบบว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็บ่แม่นอุ๋งอิ๋งนั่นนะคะ ก็เลยบ่อยากให้อุ๋งอิ๋งร้อง ให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวตนของเขาจะดีที่สุดนะคะ พี่น้องเนาะ ค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดเกี่ยวกับคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ พี่น้องเด้อ ค่ะ ผู้ใดที่ยังบ่กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยค่ะ ค่ะ พี่น้อง อุ้มก็นำข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะเนาะ พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้อุ้มขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ